แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่กระทำเอง แล้วชักชวนให้ผู้อื่นทำด้วย หรือยินดีพอใจกับคนที่ทำอกุศล หรือไปสรรเสริญคนที่ทำอกุศล แบบนี้ก็จะมีทั้งอกุศล10 อกุศล20 อกุศล30 และก็อกุศล40 สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันนะครับ ในข้อคิดข้อธรรม คลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องของกุศลและอกุศล มีหลายๆท่านถามมาว่า กุศลและอกุศลนั้นแตกต่างกันอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของกุศลและอกุศลเนี่ยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่กุศลอกุศล10 กุศลอกุศล20 กุศลอกุศล30 และก็กุศลอกุศล40 ก็คือจะมีทั้งทำเองด้วย ชักชวนให้ผู้อื่นทำ ยินดีเมื่อเห็นเขากระทำหรือพอใจ และก็สรรเสริญผู้กระทำด้วย เรามาดูในเรื่องของอกุศลก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เพราะอกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่เรานั้นควรจะละไม่ควรทำ ดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราไม่ควรทำทั้ง 10 20 30 และ 40 ประการนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งอกุศลนั้นพระพุทธเจ้าท่านจะแบ่งออกเป็น 3 หมวดใหญ่ๆนะครับ ก็คือในเรื่องของกาย 3 ประการ ในเรื่องของวาจา 4 ประการ และก็ในเรื่องของใจอีก 3 ประการ ในเรื่องของกายไม่สะอาดหรือกายทุจริตนั้น ข้อแรกก็คือการเบียดเบียนหรือการทำร้ายหรือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเอง การทำร้ายการฆ่าสัตว์นี้รวมถึงการทำร้ายการฆ่ามนุษย์ด้วยกัน ก็จะเป็นส่วนของอกุศล เพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้อายุสั้น ส่วนคนที่ชอบเบียดเบียนผู้อื่น ก็จะเป็นเหตุให้เป็นคนที่มีโรคมาก การที่เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไปเบียดเบียนผู้อื่นนี้ มันก็จะเกิดจากการที่เรานั้นมีความพยาบาท ดังนั้นถ้าเราเองไม่อยากเป็นคนที่มีพยาบาท ก็จะต้องเจริญเมตตาภาวนา พยายามมีความเกื้อกูลมีความเมตตาต่อผู้อื่น มันก็จะละในส่วนของการพยาบาทได้ ส่วนกายไม่สะอาดข้อที่2ก็คือในเรื่องของการ เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย ของของเขาที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าก็ตาม เป็นคนที่ชอบเอาของของเขาที่เขาไม่ได้ให้ แบบนี้ก็จะเป็นกายไม่สะอาดก็จะมีโทษ เป็นเหตุให้เสื่อมทรัพย์ การที่เรารู้จักการให้ทานหรือรู้จักการแบ่งปันมีจาคะ มันก็จะละในเรื่องของการที่เราไปเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะละได้ ส่วนกายไม่สะอาดข้อที่3ก็คือในเรื่องของการประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดในกามนี้ก็เป็นอกุศล เป็นสิ่งที่เราไม่ควรกระทำ เพราะว่ามันจะมีโทษ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าวิบากกรรมอย่างเบาของการประพฤติผิดในกามก็คือก่อเวรด้วยศัตรู คือจะทำให้มีศัตรูมาก หรือสร้างศัตรูให้กับตัวเอง ฉะนั้นถ้าเราละเลิกในข้อนี้ได้เราก็ละเลิก นี่ก็คือในส่วนของกายไม่สะอาด3ประการก็คือในเรื่องของการฆ่าสัตว์ ในเรื่องของการลักทรัพย์ ในเรื่องของการประพฤติผิดในกาม เป็นสิ่งที่เราควรจะละก่อนเลย ต่อมาในเรื่องของวาจา วาจานี้ก็จะมีอยู่4ประการด้วยกัน ก็คือ1ในเรื่องของการพูดโกหก การพูดโกหก การพูดเท็จก็คือถ้าเราไม่เห็นเราก็บอกว่าเห็น ถ้าเรารู้เราก็บอกไม่รู้ แบบนี้ก็จะเป็นการพูดเท็จหรือการพูดโกหก การพูดเท็จนั้นก็จะมีโทษ วิบากกรรมอย่างเบาของการพูดเท็จก็จะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง คือจะถูกใส่ร้ายถูกใส่ความนั่นเอง ส่วนวาจาไม่สะอาดข้อที่2ก็คือในเรื่องของการพูดส่อเสียด คือการพูดยุยงให้คนแตกกัน เอาเรื่องฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายนู้น เอาเรื่องฝ่ายนู้นมาบอกฝ่ายนี้ การพูดแบบนี้ก็จะทำให้คนทะเลาะกัน แตกความสามัคคีกัน มันก็จะมีโทษด้วย โทษของการพูดส่อเสียดก็คือทำให้แตกจากมิตร ไม่มีใครอยากคบหา ส่วนวาจาไม่สะอาดข้อที่3ก็คือในเรื่องของการพูดคำหยาบ คำหยาบนี้ก็จะเป็นคำพูดแสบๆเผ็ดๆ เป็นการพูดกระทบกระเทียบ คือพูดด้วยความโกรธ พูดด้วยอารมณ์ที่มีโทสะ การพูดคำหยาบนี้มันก็จะมีโทษ คือจะได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ ส่วนวาจาไม่สะอาดข้อที่4ก็คือในเรื่องของการพูดเพ้อเจ้อ การพูดเพ้อเจ้อนี้ก็มีหลายประการอย่างเช่น พูดไม่มีเวลาจบ คำพูดไม่มีประโยชน์ ไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีหลักฐานอ้างอิง แบบนี้ก็จะเป็นการพูดเพ้อเจ้อ การพูดเพ้อเจ้อนี้ก็จะได้รับวิบากคือ คำพูดไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีใครอยากจะเชื่อถือในคำพูด ซึ่งมันก็จะมีโทษ นี่คือในเรื่องของวาจาหรือการพูดที่ไม่สะอาด ส่วนใจไม่สะอาดนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ประการ ก็คือ1ในเรื่องของอภิชฌาคือความโลภนั่นเอง เป็นคนที่คิดโลภ เพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น คือมีความคิดที่อยากจะเอาของของคนอื่นมาเป็นของเรา การคิดโลภนี้มันก็จะเป็นอกุศล ดังนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะรีบละ ส่วนประการที่2ก็คือในเรื่องของพยาบาทหรือการคิดประทุษร้าย การคิดเบียดเบียนผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะละเช่นเดียวกัน ส่วนประการที่3ก็คือในเรื่องของความเห็นผิด การเห็นผิดนี้ก็อย่างเช่นเชื่อว่าการให้ทานเนี่ยไม่มีผล การบูชานั้นไม่มีผล หรือคิดว่าโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี หรือไม่เชื่อในเรื่องของการทำดีทำชั่วว่ามีผล ไม่เชื่อแม้ในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้เองโดยชอบ การที่เรานั้นมีความเห็นผิด มันก็จะมีโทษหลายประการ ก็จะนำพาให้เรานั้นมีความลังเลสงสัยในศีลสมาธิและปัญญาด้วย อันนี้ก็เป็นอกุศลเป็นสิ่งที่เรานั้นควรจะละ นี่คืออกุศลกรรมบททั้ง10ประการ แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่กระทำเอง แล้วชักชวนให้ผู้อื่นทำด้วย หรือยินดีพอใจกับคนที่ทำอกุศล หรือไปสรรเสริญคนที่ทำอกุศล แบบนี้ก็จะมีทั้งอกุศล10 อกุศล20 อกุศล30 และก็อกุศล40 ส่วนในเรื่องของกุศลก็จะตรงกันข้ามกับอกุศล เพราะว่าในเรื่องของกุศลนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องรีบทำ เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้มาก ก็คือในเรื่องของกายจะต้องทำกายให้สะอาด ก็จะเป็นผู้ที่เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือการเบียดเบียนการทำร้ายผู้อื่น เป็นผู้ที่ไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ มีตนเป็นคนสะอาด ของที่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าก็ตาม ก็จะไม่เอาถ้าเจ้าของไม่ได้ให้ เป็นผู้ที่ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่นอกใจสามี ไม่นอกใจภรรยา ไม่แย่งคนรักของคนอื่น อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกายสะอาด เป็นส่วนของกุศล ส่วนในเรื่องของวาจาสะอาดก็เป็นคนที่ไม่พูดโกหก ไม่พูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกุศล เวลาที่เราพูดก็พูดด้วยคำจริง คำที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ เป็นคำพูดอ่อนหวาน พูดไปแล้วประกอบไปด้วยเมตตาจิต รู้โอกาสรู้เวลาในการพูดว่าควรจะพูดอย่างไร พูดแล้วก็มีเวลาจบ ก็จะเป็นวาจาที่สะอาด ส่วนในเรื่องของใจก็จะมีอยู่3ประการด้วยกัน ก็คือ 1 ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น ไม่เพ่งเล็งในอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ข้อที่2ก็คือไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่คิดประทุษร้ายผู้อื่น เป็นคนที่มีความเกื้อกูล มีความเมตตาต่อผู้อื่น ประการที่3ก็คือเป็นคนที่มีความเห็นถูก ก็คือเชื่อว่าการให้ทานมีผล การทำดีทำชั่วมีผล การบูชามีผล เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามี เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าท่านตรัสรู้เองโดยชอบ การเชื่อแบบนี้ก็จะเป็นความเห็นถูก นี่คือในเรื่องของกุศลกรรมบททั้ง10ประการ ก็เป็นกายวาจาและใจที่สะอาดที่เราควรจะรีบกระทำ เมื่อเราทำกายวาจาและใจสะอาดแล้ว เราปฏิบัติเองแล้ว เราก็ควรรู้จักชักชวนให้ผู้อื่นนั้น มีกายมีวาจาและใจที่สะอาด เมื่อเขามีกายวาจาและใจที่สะอาดเราก็รู้จักพอใจรู้จักยินดีหรือสรรเสริญผู้ที่มีกายวาจาและใจสะอาด ก็จะมีทั้งกุศลกรรมบท10 กุศลกรรมบท20 กุศลกรรมบท30 และก็กุศลกรรมบท40 นี่ก็คือในเรื่องของอกุศลและกุศล ซึ่งอกุศลนี้เป็นสิ่งแรกเลยที่เราควรจะรีบละ ไม่ควรกระทำ ส่วนกุศลนั้นเราเองควรทำให้มากและควรทำให้เจริญ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่อยากรู้ในเรื่องของอกุศลและกุศล กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ